สวัสดีครับ เมื่อวานผมไปยกเลิกอินเทอร์เน็ตบ้านของ 3bb มานะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดนะว่ามันใช้อะไรบ้างทำยังไงบ้างนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ทุกคนจะต้องใช้บริการให้ครบสัญญาของทาง 3bb ก่อนนะครับ เช่น บางแพ็กเกจอาจจะ 12 เดือน หรือบางแพ็กเกจอาจจะ 24 เดือนนะครับ แล้วแต่แพ็กเกจนะครับ ต้องใช้ให้ครบสัญญาก่อนนะ ถึงจะยกเลิกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องเงินก่อนเลยนะ เพราะว่าของบ้านผมนะครับ ครบดีลวันที่ 12 นะครับ ผมไปคืนวันที่ 11 ผมไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ เพราะว่า 3bb นะครับเป็นระบบบริการจ่ายค่าบริการก่อนแล้วค่อยใช้ทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมครบดีลวันที่ 12 ผมไปยกเลิกสัญญาวันที่ 11 นะครับ ไม่เสียเงินค่าบริการครับ แต่ว่าถ้าผมไปคืนนะครับ วันที่ 12 13 14 เป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเสียค่าบริการเป็นรายวันนะครับ ก็จะจนกว่าจะถึงวันที่เรายกเลิกนะครับ เช่น 3 วัน 5 วันเขาก็จะหารแล้วก็คำนวณออกมาครับ ซึ่งมันก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับ คิดเป็นรายวันแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ของที่ต้องเอาไปคืนนะครับ เขาแจ้งเอาไว้ว่ามีทั้งหมด 6 รายการด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ 1 เราเตอร์นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์นะครับ เป็น 2 ชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับก็คือกล่องทีวี กล่องกิกะทีวีของเขานะครับ ก็จะมีกล่องกิกะทีวีนะครับรีโมทนะครับ อะแดปเตอร์ของกล่องทีวีนะครับ แล้วก็สาย HDMI นะครับ รวมอันนี้ 4 รายการเนี่ยกับเมื่อกี้อีก 2 รายการก็เป็นทั้งหมด 6 รายการนะครับ ที่ต้องเอาไปคืนเขานะครับ พร้อมกล่องนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะต้องใช้กล่องหรือว่า แต่ผมก็พอดีเก็บกล่องเอาไว้ก็คือไปคืนทั้งกล่องทั้งอุปกรณ์สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครลืมอะไรบางอย่างนะครับ ไม่มีหายไปอะไรแบบนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยใส่ HDMI เอาไปคืน แต่ว่ามันไม่ใช่ของเขานะครับ เขาไม่รับ เขาก็คิดเป็นเงินนะครับ 200 บาทนะครับสำหรับสาย HDMI ของเขานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ อุปกรณ์ใช้บัตรประชาชนนะครับ ไปทำเรื่องคืนที่ศูนย์บริการของ 3bb ได้เลยครับผม